อากงกุญแจรถอ่ะ
เอาจะรถไปขนต้นไม้อีกเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมากลับมาบ่ายๆตายละขอโทษอากงเลยนะคะ
โอเค
เราไม่ได้ไปซื้อต้นไม้ค่ะวันนี้ เรามีแผนหลอกอากงค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ออกจากบ้านแล้ว <laughs> ก็คือว่าอย่างนี้ค่ะ ช่วงเนี้ยเราเอารถอากงมาใช้บ่อยมากเลย เอามาทำอะไรคะป๊าป๊า
ขนต้นไม้ขนของ
ขนต้นไม้ขนของจากบ้านเก่ามาบ้านใหม่อะไรเงี้ย ไอ้ขนต้นไม้เนี่ยคือบ่อยมากเลยอะ
เป็นสิบสิบครั้งอะ
แล้ว โอ้แบบว่าเราก็เลยเห็นว่ารถอากงเนี่ยพอเข้ามานั่งอ่ะ แล้วมันจะมืดมิดมากมืดมิดมาก เพราะว่าฟิล์มอ่ะมันเก่าแล้ว
แล้วยิ่งตอนกลางคืนนะ โอ้โห
โอ้ใช่เคย
ต้องบอกว่าเปิดไฟยังเปิดไฟยังมันไม่ได้เลย
ใช่
มันมองไม่เห็นเลยเลย
มันมองไม่เห็นฟิล์มมันเก่าแล้ว
คิดว่าแบบว่าอันตรายมาก
ใช่เราก็เลยบอกว่าหูยปะปานี่ขนาดพวกเรานี่ยังไม่ไหวนะ แล้วอากงเนี่ย อายุแบบว่าเจ็ดเท่าไหร่แล้วอะแปดจะแปดสิบแล้วนะเขาเขาไหวเหรอเขาเห็นเหรออะไรเงี้ยแล้วบางทีเขาขับรถกลางคืนด้วยอะเราก็เลยคิดว่ามันอันตรายค่ะ
ขับไปราชบุรีด้วยนะ
เออบางทีก็ขับไปราชบุรีคืออากงเนี่ยย้ายมาจากราชบุรีแล้วแหละ แต่ว่าบางทีอ่ะเขายังกลับไปอยู่เช่น
ขับทำอะไรไหมตัดผม
กลับไปตัดผม <laughs> คือก็จะมีร้านประจำเขากลับไปทำฟัน กลับไปซื้อยา บอกอาป้าซื้อยากรุงเทพก็ได้อาป้าแม่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เขามีร้านประจำเขาจะต้องกลับไปอะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวฟิล์มเขาเนี่ยมันดูเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันม่วงๆหรอคือมันดูหมดอายุอ่ะบางส่วนก็พองๆฉะนั้น
ไม่ปาว่าหมดอายุก็เรื่องหนึ่งนะ แต่อีกเรื่องหนึ่งคือตัวฟิล์มอะมันมืดไป
มันมันมืดไปมันไม่ดีแล้ว
อืม
แล้วมันร้อนด้วยมันติดฟิล์มยังไงไม่รู้ร้อนร้อนใช่ไหม
ร้อนมาก
ร้อนมากบางทีเราขับไปรังสิตอ่ะมันร้อนมันไม่มันทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราอ่ะจะหาฟิล์มที่มันแบบใสๆแต่กันความร้อนดีให้อากงติดใช่ไหมแล้วเผอิญว่าอีไก่อ่ะเขาก็เพิ่งไปเปลี่ยนฟิล์มรถเขาแล้วเขาก็ให้แม่บอกว่าเออตอนเขาจะไปเปลี่ยนให้แม่ช่วยหาข้อมูลให้ว่าจะเปลี่ยนอะไรดีที่ดีที่คุ้มที่อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยหาให้แล้วแม่ก็เจออ่าฟิล์มที่ดีและคุ้มอีไก่ก็เลยไปติดมาแล้วแล้วก็ชอบใจวันนี้เราก็เลยจะเอารถอากงไปติดโดยที่ไม่บอกเขาไงไม่บอกเขาบอกเขาว่าเออป้า
เซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ยืมรถยืมรถไปอ่าขนต้นไม้อีกแล้วเดี๋ยวกลับมาบอกว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยติดฟิล์มให้ใหม่แล้ว
อันนี้ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มกลับมาดูเขาจะรู้ไหม
เขาจะรู้ไหมใช่ไหม
เขาจะรู้ไหมอืม
อ่าได้เดี๋ยวดูกันค่ะเออตอนนี้นะคะเราก็เอารถอากงมาทำการติดฟิล์มแล้วนี่ตอนนี้ก่อนอื่นก็ต้องลอกฟิล์มเก่าออกออกก่อนนะคะเพราะว่าแบบเยินมากช่างก็บอกโอ้โหแบบฟิล์มคือแบบไม่ได้เลยไม่ได้เลยรีบลอกออกนะคะก็คือว่าที่นี่นะคะคืออยู่ที่โพลีเคมเดอะมอลล์งามวงวานฟิล์มที่เราเลือกอะคือฟิล์มยี่ห้อ
ใส่หัว
Smart Shield อ่ะแต่อย่าสงสัยว่าทำไมเป็นโพลีเคมที่ล้างรถที่เดอะมอลล์งามวงวานคือที่เนี่ยเขามีบริการติดฟิล์ม Smart Shield ด้วยแล้วเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังว่าเออฟิล์มเนี่ยมันต้องดูค่าอะไรยังไงแล้วก็ทำไมเราถึงเลือกยี่ห้อนี้นะคะโอ้ยนี่ดูมาดูฟิล์มเก่า มืดดำมัวมิดยู่ย่นม่วง ใช้ไม่ได้เลยนะคะพี่ใหญ่เลยต้องเลือกให้อากงใหม่ แม่จะบอกให้ว่าแม่จะเลือกจากว่าตอนนี้เวลาจะติดฟิล์มเราต้องดูที่ค่า ไอ อาร์ อาร์ เป็นหลัก
คืออะไรครับค่า ไอ ไออาร์
ค่าไอ อาร์ อาร์ มันเป็นค่าการป้องกันรังสีอินฟราเรดค่ะ เราจะต้องเลือกจาก ไอ อาร์ อาร์ นะ อินฟราเรดนะ ป้องกันอินฟราเรดไม่ใช่ป้องกัน ยู วี นะคะ คือค่า ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยเป็นค่าการป้องกันรังสีอินฟราเรด ก็คือเป็นความสามารถในการป้องกันรังสีอินฟราเรดที่มีอยู่ในแสงแดดค่ะ คือรังสีอินฟราเรดเนี่ยมันจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เราจะสามารถสัมผัสได้ในรูปแบบของความร้อนค่ะ ฉะนั้นบางคนเขาเรียกรังสีอินฟราเรดว่ารังสีความร้อน ฉะนั้นถ้าฟิล์มเนี่ยมันป้องกันรังสีอินฟราเรดได้ดีก็คือมันจะป้องกันความร้อนได้ดีก็ตอบโจทย์เราเลยค่ะ คือจุดเด่นของฟิล์ม Smart Shield เนี่ยนะคะเขาเรียกว่านวัตกรรม Spectrum Selective Technology ของเยอรมนีค่ะ เขาจะสามารถคัดกรองแสงเฉพาะช่วงความยาวคลื่นได้ แล้วก็ที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีคุณสมบัติ Signal Friendly นะ ไม่รบกวนคลื่นสัญญาณค่ะ ไม่รบกวนคลื่นสัญญาณแปลว่าอะไรคะ ก็คือแบบว่าบางฟิล์มเนี่ยมันกันความร้อนได้ดีใส แต่ว่ามันบล็อกคลื่นสัญญาณค่ะ อย่างเช่นว่าเวลาที่เรามีไอตัว Easy Pass อะที่จะผ่านเข้าออกทางด่วนอะมันจะบล็อกมันอ่านไม่ได้แบบบางทีต้องเปิดกระจกแล้วชูออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพวกสัญญาณที่แบบมือถือแบบ Google Map จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ยมันก็บล็อก แต่อันเนี้ยเขาจะไม่บล็อกค่ะ อ่าก็เมื่อกี้ก็ไปกินข้าว คือที่นี่ก็สะดวกมันเป็นเดอะมอลล์งามวงศ์วานใช่ไหม เอามาทำแล้วเราก็ไปกินข้าวไปเดินเล่นช้อปปิ้ง กลับมาประมาณสองชั่วโมงกว่าก็เสร็จแล้วค่ะนี่โอ้โหปิ๊งเลยนะ คือแบบตอนแรกจะเย็นๆหน่อยนะ ตอนนี้คือแบบว่า <laughs> เหมือนชุบชีวิตให้รถดูใหม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือด้านข้างแล้วติดเป็นหกสิบข้างหน้าสี่สิบก็คือจะใสกว่าใช่ไหมเดี๋ยวพอเราขึ้นรถไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะคะ
อืม
อ่ะใครสนใจนะคะจะเอารถตัวเองที่ติดฟิล์มเก่าของตัวเองอ่ะมาตรวจวัดค่า ไอ อาร์ อาร์ ฟรี ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะเขาก็ตรวจให้ ก็คือแล้วว่าใครสนใจฟิล์ม Smart Shield อยากจะมาติดแบบเราเนี่ยนะคะ ก็มาได้ที่เดอะมอลล์อ่ะโพลีเคมเดอะมอลล์บางกะปิกับเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ ก็มาสอบถามพนักงานได้เรื่องฟิล์ม Smart Shield มีรุ่นไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ อ่ะ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเชเด
ดูความใสเป็นไงคะ
ก็สว่างสดใส คือฟิล์มเนี่ยมันเป็นฟิล์มเซรามิกใช่ไหมคุณสมบัติก็คือว่าเวลาเมื่อกี้ตอนเขาติดแล้วอยู่ข้างในร่มอ่ะ อยู่ข้างคือมองจากนอกรถเข้ามา มันเหมือนมืด ตอนแรกเราก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ เดี๋ยวมันยิ่งมืดหรือเปล่า เราต้องการใสๆ แต่ปรากฏว่าเข้ามาข้างในปุ๊บ มองออกไปก็คือสว่างสดใสนะคะ สว่างสดใส เออนี่ใส ใส่กิ๊กใส่กิ๊ก อืม โอเค อากงน่าจะรู้ไหมเนี่ยว่ารถก็ไปทำอะไรมา เขาน่าจะสังเกต
เพราะว่าน่าน่าจะรู้เพราะว่า
หูต้องรู้แหละเพราะว่า
อากงเขาเป็นคนที่รักรถมาก
ใช่เขาละเอียดเขาละเอียดกับรถเขามากเขาจะต้องรู้แล้วก็
ปกติเขาจะเดินสำรวจรอบคัน
ใช่ใช่เวลาไม่ว่าไปจอดไหนเขาจะเดินสำรวจรอบคันอยู่นั่นแหละล็อกดีหรือยังโน่นนี่นั่นมีอะไรผิดปกติไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมได้เวลาไปรับจิ๋วที่โรงเรียนพอดีเดี๋ยวเราจะไปรับจิ๋วแล้วก็จะพาไปเซอร์ไพรส์อากงพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าน้องพรีมเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห เมื่อกี้ป๊าป๊าขับรถอากงไปรับเด็กจิ๋วแทบจำไม่ได้เลยค่ะ เมื่อก่อนจะจำรถอากงใช่ไหมคะว่าแบบว่าฟิล์มมันจะแบบว่าดำดำม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันจะม่วงม่วงยับยุยี่ยุยี่เยินเยิน
ใช่ยับยุยี่ยุยี่เยินเยินแล้วก็แบบว่าโหโห
<laughs> ใช่ แล้วเป็นไงคราวนี้
รับไม่ได้ตอนนี้มันเนียบมากเลยค่ะแล้วก็ชัดมากแล้วก็หืมดีมากเลยค่ะแม่
ใช่เนี่ยเนี่ยดูดิสว่างสดใสนะ
นั่นสิคะ
แล้วเดี๋ยวอากงขับกลางคืนอะไรเงี้ยแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงดีไหม
อืมดีค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเวลานั่งรถเวลามองออกไปแล้วเปิดกระจกทีนึงเหมือนอยู่คนละโลกกันเลยค่ะ
<laughs> จริงเหรอนี่เดี๋ยวลองดูอากงจะจะรู้ไหมว่ารถเขาเปลี่ยนไปอ่ะ
อ้าว นั่นสิคะ
เซอร์ไพรส์นะคะกลับมาถึงแล้วอากงอยู่ไหน
อากงคะอากง
อ่ะกุญแจ
ว่าไง
คืน
อากงคะอากงดูสิคะว่ารถอากงมีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะ
รถเธอเหรอ รถเปลี่ยนแปลงยังไง
ดูดีๆดูดีๆเอ้ยไม่ใช่แอบบอกอากงดู
อ่าดูดีๆนะคะอากงดูดีๆนะคะ
เอ๊ะรู้สึก กระจกมันจะติดฟิล์มใหม่แล้วไงเนี่ย
เอออากงรู้ค่ะ
รู้อยู่แล้วของเดิม
ของเก่ามันย่นย่น
เห็นไหม
อ่า
อากงเขารู้เพราะเขาเป็นเขาจะสังเกตรถเขาดูแลรถเขาตลอด
นี่ใหม่
อืมค่ะใช่ค่ะ
ทั้งวันอยู่แล้ว
แล้วก็ ฟิล์มมันก็จะทึบกว่าเก่าหน่อยนึง
เออคืออากงลองขึ้นไปดูอันเนี้ยมันเป็นฟิล์มเซรามิกข้างนอกอ่ะจะดูทึบดูเหมือนกับว่ามืดใช่ป่ะแต่ถ้าป๊าไปนั่งข้างในอ่ะมันจะสว่าง
อ่า เหรอ
เออ
อ๋อ
อ่ะลองดู เป็นไงเห็นไหม
เออมานั่งดูภายในมันสว่างกว่าเก่าอ่ะ
เออเพราะว่าอันเก่าอากงเนี่ยนะขับไปตอนกลางคืนนี่คือแทบจะมองไม่เห็นอะไร
นั่น
อ่า
เลยอ่ะ
สิคะ
อ่า
เออกวางกับพี่อู๋ยืมรถป๊าไปนี่คือแบบโห แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเนี้ยมันจะกันความร้อนได้ดีกว่าเดิมนะเพราะว่าอันเก่าอ่ะกวางขับรถป๊าไปซื้อต้นไม้ที่รังสิตมันร้อนมากเลยเออมันกันความร้อนไม่ดีเหมือนกับมันอาจจะเสื่อมไปแล้วด้วยอะไรด้วยแต่อันเนี้ยกันความร้อนดีมาก
เหรอ ร้อนเหรอ ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
อากงเป็นยังไงคะชอบไหมคะ
ชอบสิมันใสกว่าเก่าแล้วด้วยสวยเลย
หนูเป็นคนเอาไปติดเองเลยค่ะอา
โอ
อ๋อติดเองเลยเหรอได้ข่าวไปโรงเรียนนะวันเนี้ย
กง อ่า
thank you thank you
ค่ะ
<laughs> โอเคงั้นลากันไปก่อนนะคะ
ภารกิจสำเร็จ
เออ